ว้าว
โอเค
โอ้โห บ้านเมืองเรานี่มันหมาเจริญรุ่งเรืองบ้านเมืองหนอน
พี่ฝน
<laughs> ว่าไงโอบานาย
เออลืมไป เรา เสียตังค์ไปเพื่อ
นี่ดูนี่นี่ดูซะก่อนนี่มิสลิ
โอ้ดูโอบาไนดิ
นี่ดูดิมิสลิขี่หนอนน่ะเฮ้ยดูดิ
เกมอะไรเนี่ย แล้ว
โอ้
แล้วขี่ไปไหนเนี่ย พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
พี่กำลังจะไปตรงตรงตึกฟ้าฟ้า
ตึกฟ้าเหรอตึกฟ้าอยู่ตรงไหนอะโอ้นู่นตึกฟ้าอยู่นู่น
ตึกฟ้าเนี่ย
เราขี่หนอนเราขี่หนอนกันขี่หนอนกันไป
โอ้อุตส่าห์แต่งตัวมาอย่างเท่โอ้ยอ้าวพี่เอกรถถังมาชนพี่เอกแต่พี่เอกไม่เป็นไร
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีเพื่อน
เฮ้ยพี่เอก
มีเพื่อนมามีเพื่อนมาฮึบเฮ้ยพี่ฝนเจอเพื่อนเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวขอกินเพื่อนก่อนดี
พี่เอกเจอพระ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก พี่เอกเอาหลวงพี่ขึ้นก่อนนะเอ้าหลวงพี่โทษทีกระเด็นเลยอะหลวงพี่
นี่
พี่ฝนหลวงพี่ตายเลยอะ
รถถังมายิงเหรอรถถังยิงเหรอรถถังยิงเหรอโอ้ยรถถังมาไล่ยิงเราเหรอ
เฮ้ยอันนี้ใครอะ พี่ฝนอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็อยู่เนี่ยตึกฝาเนี่ย
พี่เอกก็อยู่ตึกฝาอยู่ทางไหนเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยนั่นป่วนนี่นะ
อยู่ไหนอะพี่เอกอยู่ไหน
นี่ไงเอ้ยพี่เอกสวนป่วนเนี่ยเมื่อกี้นี่ไง
อึด ตึ งตึง
พี่เอกเห็นพี่ฝนกินรถไปหนึ่งคันน่ะ
แล้วอยู่ไหนอะพี่เอกอยู่ไหน
นี่ไงตึ้งนี่ไงตามมานี่ไง
มาดิมาดิอยู่ไหนนี่
โอ้ เป็นไงอุตส่าห์อยู่เฉยๆดิ
อยู่เฉยเหรอโอเคได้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 
เออ เอาอุตส่าห์มาเป็นโอบาไนกับมิตสึริใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรโดดข้ามหัวไปโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยมีกระโดดด้วย เฮ้ยมีกระโดดด้วยอะ
เฮ้ยทำไมโบนัสตัวใหญ่จัง
เฮ้ย โหเราโดดได้อะดูดิ
กระโดดเหรอ
เฮ้ยเรามุดได้ด้วยดิ
เฮ้ยอ๋อกด spacebar กระโดด
เออเรามุดได้
เฮ้ยอย่างเท่อะเอ
โหสุดยอดสุดยอด้
ยเท่เท
โอ้สุดยอด่
วืบมุดแล้วก็กระโดดโอ้โหสุดยอด
บึ๊บโอ้โห บึ๊บ บึ๊บโอ้โหสุดยอด
โอเคพี่เอกเล่นเป็นละ รอก่อนเฮ้ยมีใครมุดอยู่ตรงนี้ด้วย
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
อีโย
ฮึบมุด
อีโยกระโดดไปนู้นแล้ว
วึบนี
ฟุ้ง่
เก็บเราต้องเก็บเหรียญด้วยพี่เอก
เอาพี่เอกชนคนตายอ่ะ
ใช่ใช่เรามาจัดการนี่เราบังคับอสูร
อสูร <laughs> หนอนเนี่ย อสูรหนอนดึดๆอุ้ยหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่
เออ เราบังคับอสูรเฮ้ยเรามาขายของได้ด้วยเหรอพี่เอก
ขายของที่ไหน
ใช่มาขายของตรงเนี้ย
ตรงนี้แล้วมันตรงไหนอะ
เนี่ยตรงเหลืองๆเนี่ยเราสามารถขายของได้นั่นหมายความว่า
เซล มาสตรงนี้เหรอ
ใช่หมายความว่าเราซื้อของได้กัน
ซื้อของนะแล้วทำไมเราต้องขี่หนอน
นี่ไงนี่ไงชึบ
เฮ้ย
นี่เราสามารถอัปเกรดหนอนได้พี่เอก
โอ้เซลเหรอ
สุดยอดนี่อัปเกรดหน้าตาหนอนได้ดูดิ
อ๋อ หนอนจากสีแดงเป็นสีอะไรอ่ะ
ใช่จากสีอะไรเป็นสีอะไรไม่รู้
อัปเกรดหนึ่งร้อยอัปเกรดไซส์อัปเกรด
อัปเกรดได้ไหม
บายเหรอ
เออ เราอัปเกรดของได้ใช่
บายบายเวิร์มเนี่ยเหรอ อัปเกรดไซส์ อัปเกรดจัมป์
ตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่
อ๋อไม่มีเรามีเรามีแค่ร้อยเดียว
เรามีอยู่แค่ เออเรามีแค่ร้อยโอเคเราสามารถซื้อของได้แต่ว่าตอนนี้เราตังค์ไม่พออ่ะพี่เอกเราจะต้องไปหาพวกเม็ดพลอยอะไรพวกนั้นต่อให้มันครบเพราะฉะนั้นเราจะต้องนี่จ้า
นี่ตอนนี้
มาเลย
พี่กำลังฟาร์มอยู่อุ้ย
วู้ฮู้
ใครอ่ะ พี่ฝนเหรอ
ใช่แล้วมิสลิ มิสลิมาแล้วจ้านี่เป็นหนอนตัวใหญ่
โอ้ เฮ้ย
ดึกดื๋ย
ตึ้ง ได้อีกแปดสิบแป่ดเหรอ
นี
พี่เอกก็จะมีตังค์หนึ่งร้อยห้า
มาแล้วโอ้โหเพื่อนเพื่อนเก็บไปแล้วอะเพื่อนเก็บค่อนข้างได้เยอะเหมือนกันนะเพราะงั้นเราต้องทำลายบ้านเมืองด้วยอ่ะพี่เอก
เราก็
เนี่ยปึ๊บ
อ๋อ
นี่เราต้องทำลายบ้านเมือง
เรา เราอัปเกรดนี้ได้ด้วยอ๋อ
เราต้องทำลายบ้านเมืองอืม
พี่เอกเข้าใจแล้ว เราก็มีบาย อะไรเนี่ย
นี่
มีบายแฮทด้วย
เฮ้ยเราสามารถกระโดดขึ้นมาข้างบนได้ด้วยอ่ะโห
ไหน
สุดยอด ยอดเนี่ยพอไต่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โห ดูดูซะก่อนดูซะก่อน
รู้สึกว่าเขาจะไอ้นี่กันนะ เขาจะตัว
เราจะต้องไปฟาร์มตรงไหนได้เนี่ยพี่เอก
ตัวใหญ่กันมากๆเลยเวลาที่เราชนแบบไอ้เนี่ยมันก็จะได้ของใช่ไหมล่ะ
ปึ๊บอือหื อ ชนข้าวของใช่ไหม ถ้าเราชนข้าวของได้เยอะเราก็จะได้เยอะใช่ป่ะพี่เอก
ใช่ เฮ้ย ปัง
ปึ๊บ
นี
ชนอั่นนี้ได้ไหม
พี่เอกชนตึกอ่ะ
ชนอันนี้ไม่ได้
เราก็แบบ มันก็หล่นลงมาใส่อ่ะ
ปึ๊บอืม
ตกลงเกมนี้เราต้องทำลายเหรอ
ปึ๊บใช่เราต้องทำลาย เราขึ้นมาข้างบนดีกว่าเฮ้ยเจอพี่เอกด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย นี่เจอที่ warp แล้วเห็นที่ warp แล้วไปเจอกันที่ warp แล้วกัน
ที่วาร์ปมันเป็น พี วีพี
ปึ๊บ
พี่ฝนจะ พี วี พี กับพี่เอกเหรอ
ก็น่าได้นะ <laughs> มาแล้ว
แหม มา เฮ้ย
yes
yes
ไป
ไป teleport เข้าไป พี วี พี กันดีกว่า
<laughs> ดูสิมิสลีจะชนะโอบันไดหรือเปล่า
อ้าว
มาเลยจ้ะ
มันก็แน่อยู่แล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะปล่อยงูไปพันคอ
<laughs> มันต้องแน่อยู่แล้วมิสลีจะปล่อยอะไรดี
ตอนนี้เราเราอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> เออ มาแล้ว เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่
อ้าว
map เหรอ
มันออกมา spawn เลย พี วี พี แสดงว่า map เขายังไม่มีอะดิ
อ๋อแสดงว่า map เขากำลังทำอยู่ใช่ไหม
งั้นเรากลับมาใหม่
เออเรากลับมาใหม่อ้าวพี่ฝน
เอ้า ทำไมทำไมหนอนเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่ะ
สีชมพู เออหน่อยพี่ฝนเปลี่ยนเป็นสีชมพูกัน
แถมตัวเล็กมากด้วยอ่ะ
น่ารัก น่ารักก็มันยังไม่โตไงดูดิโหดึกดีมากเลย
อ้าวแล้วที่เราเล่นไว้เมื่อกี้อ่ะ
ก็ได้อยู่ยังมีอยู่ บึ๊บโหดึกดีมาก
เฮ้ยนี่ ไม่ นี่ หนอนซิ่ง หนอนซิ่ง อื
เออปรืดปรืด
มปื๊ด ปื๊ด ปื๊ด โอ้โห เป็นไงพระเพอะชนหมดอะ
เฮ้ย มิสลีนี่ปราณอะไรอะ
นะ
ปราณแห่งความรักป่ะ
เออ <laughs>
ใช่พลังแห่งความรัก
เอาแล้วพี่เอกโผล่มาข้างบนได้ไงเนี่ย โอ้โห มันลงข้างล่างขึ้นข้างบน อืม
นี
เฮ้ย
่
นี่ เรียบร้อย กระจายเรียบร้อย
ชนชน นี่โอ้โหเพื่อนชนไปแล้วนี่
เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้เรารู้แล้ว
อะไรอ่ะ
นี่เราสามารถกินหัวเพื่อน
กินหัวหรือกินหาง
เอ้ยโอ้ยจริงด้วยเราสามารถกินหัวกันได้
กินหัวใครอ่ะ
<laughs> เราต้องกินให้ตัวเรายาว
เอ้ยพี่เอกโดนกินน่ะ
ใช่ตัวเรายาวตัวเราต้องยาวก่อนเราต้องเก็บไอเนี้ยพวกเนี้ยอัญมณีพวกเนี้ย ใช่ทำให้ตัวเรายาวพอตัวเรายาวปุ๊บเราจะกินหัวเพื่อนเหมือนเกมกินหนอนนั่นแหละ
อืม
เกมนั้นเลยใช่กินหัว
กินหัวเหรอมันมันไม่ได้กินไอ้นี่เหรอ
วนหัววนตัว วนรอบๆตัว
อ๋อให้หัวชนน่ะเหรอ
ใช่ให้หัวแบบตัดมาที่เราอ่ะเหมือนเกมเนี้ยสลิดไอโออ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอเค
<laughs> เหมือนเกมปลาสลิดไอโอแหละ
ได้เลยได้เสีย เหมือนสลิดไอโอนะ
เออใช่ใช่แล้วแหละ
โอเคเดี๋ยว
สลิดไอโอเลย
โอบาไนขอเก็บ
โอ้โหนั้นยาวมากอันนั้นยาวมากหางใครเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินหัวหน่อย
หางตัวเองก่อนนี่ หางใครไม่รู้อันนี้ใครอ่ะ
ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้อีกนิดเดียวโอ้โหนิดเดียวเฉียว
แล้วมันชนกันได้ใช่ไหมอืม
ใช่
เฮ้ยอืมอืมมันคืออันนี้คือโหมดพี
มัน พี วี พี ได้พี่เอก ใช่ใช่คือหมอด
วี พี เหรอ
พี วี พี นี่คือแบบ
นี่ไงถ้าจะเข้าธรรมดาก็ไปเขียวๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยรู้เรื่องรู้เรื่องกัน
นี่นี่เรียบร้อยพี่เอกได้
นี่โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยพี่เอกได้โหเพียบเลยเอ้ยอันนี้มันกว่า
โอ้เฉียวไปนิดเดียว เอ้ยเฉียวนิดเดียว
เฮ้ยอันนี้มันกว่าอันนี้มันกว่าอื
<laughs> มามา เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ขอตัวนี้ขอวนรอบตัวนี้หน่อย
ม อืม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 ไม่ต้องวนเนาะเอ้ย
ขอวนรอบตัวนี้หน่อย
เดี๋ยว
ปื๊ด
พี่เอกโดนอะไรอ่ะ
ได้แล้ว
เฮ้ยพี่เอกโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเฉียวนิดเดียวโอ้โหโอ้โห
ทำไมอ่ะโดนใครกินอ่ะ
โดนคนกินไปแล้วดิ
ใครมากิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอตามตัวนี้หน่อยขอตามตัวนี้ก่อน ไปไหนไปไหน ปั๊บโอ้โห
อืมเรียบร้อยเรียบร้อยนี่
โอ้โหพี่เอก
นี่ นี
พี่ฝน่แพ้
นี
โอ้โหเดี๋ยวก่อนโอ้เปลี่ยนตัว
่ นี่สองตัวสองตัวสองตัวเอ้ยโอ้ยโดนโอ้โห
เออ
เออมันมันมัน
เอ้ยมันมัน
มันดีแฮะโหมดนี้
เออโหมดนี้มันมัน
อ้าวแล้วเพื่อนเราหายไปไหนอะเพื่อนอ๋อเพื่อนไม่รู้ว่าเราเข้าโหมดนี้ดิ
ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนนี
ขอเก็บขอ่เก็บก่อน
ชนให้หมดเฮ้ยทำไมมันเฮ้ยทำไมลอยยาวจังอะ
อยู่ไหนหมดแล้ว อยู่ไหนกันหมดแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่
เราต้องเก็บหาอัญมณีก่อน หาอัญมณี หาอัญมณีก่อน
ก็ชนอะไรไปก็ได้ก็ได้อัญมณีแล้ว
ปึ๊บ
ปึ๊บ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 นี
ต้องเก็บไว้ตัวเรายาว นี่โอ้โหตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะแสดงว่ามีคนตาย
่ชน ใช่นี่
เยอะ
ไม่ทะลุปากหนอน
เยอะแสดงว่ามีคนตายอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม เพกเอาวนเก็บตรงนี้อยู่นี่เพกวนเก็บไอ้นี้อยู่
หาไม่เจอเลยอะ ปึ้ม ต้องเก็บอัญมณีให้เยอะๆนี่แสดงว่าตรงนี้มีคนตาย
มามาอย่างนี้ โอบาไนก็ขี่หนอนไว้จัดการแล้ว
อย่างนี้มีคนตาย มิซึริอยู่นี่โอบาไนอยู่ไหนนู่นเห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วก็เท่านั้นนี่เรามาฟาร์มของ
เห็นแล้วโอ้โหยาวมากเลยอะ
<laughs> เรามาฟาร์มของอยู่
โอ้โหทำไมยาวขนาดนั้นอะ
นี่ก็เราฟาร์มวนๆไปอย่างงี้ไง ตึกเกิดพอดี
ปึ้ งนี่นี่นี่ได้ไหมได้ไหมเกือบได้เกือบได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย เฉียวไปนิดเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปึ๊ดตุยเอ้ยนั่นไง
ใครอยู่นู้นน่ะ
เอ้ยโอ้โหเกือบไป เกือบไปนิดเดียวเกือบไป
เฮ้ยพี่เอกเห็นแล้ว
เฮ้ยโอ้โห แอบก่อนแอบก่อนหนีก่อน
นี่นี่นี่ตัดตัดหน้าตัดหน้า แต่ตัวเล็กก็เร็วดีนะตัวเล็กมันก็ตัดหน้าได้นะ
โอ้มันมัน มัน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 
เฮ้ยนี่ตัดหน้า
โอ้ย โห
ฮะ skill จุกเราสูงกว่า ทำไมไม่กระโดดหนีอ่ะกระโดดได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ เซ็ง อย่างเซ็ง
เป็นไงเราเจอเราตัดหน้าเข้าไป
นู่นนู่นนู่นตัวนู้นตัวนู้นเราขอตัวนู้น
นี่นี่เฮ้ย ห้าหกขาออดขาออดอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวนั้นตายได้ไงอะ
เรียบร้อย เรียบร้อยนี่เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นไง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วงนี้พี่เอกกำลังโป
โอ้เดี๋ยวเอ้ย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 
ช่วงนี้พี่เอกกำลังโป เฮ้ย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 มามา
เอ้ยเอ้ย
จะไปไหน
ไปไหนหนีดิ
ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้วฮึบ
ไปนี่
นี่พี่เอกกระโดดได้อย่าอย่าพี่เอกกระโดดได้กระโดดยาวด้วย
นี่
กระโดดสูงเลยนะจะบอกให้เฮ้ย กระโดดลงไปแล้วจ้า
ฮึบ อยู่ไหนเนี่ย
ปัง
หาไม่เจอ
อยู่ข้างหลังกำลังอ้อมอยู่
ฮึบ นี่เจอแล้ว เจอตูดแล้ว
ฮึบ
เฮ้ยเจอคนตัดนะ
เรียบร้อย
เจอคนตัดหน้า
อย่า เรากระโดดแล้ววนได้ด้วยนะจะบอกให้
เฮ้ยโอ้โหนี่มีคนตาย
นี่มีคนตาย
มีคนตายตรงนี้
มีคนตายเพราะว่าคนตายเนี่ยเขาโดนพี่เอกกินเข้าไปเมื่อกี้
เฮ้ย
อืมตอนนี้กลายเป็นราชาของโลกแล้ว
ปึ๊บ
มา ไล่กินตัวแดงก่อนไปไหนแล้วตัวแดงเฮ้ยเฮ้ยโธ่ เจอตัวแดงมาปาดหน้า โหเซ็งเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหตอนนี้เม็ดเกลื่อนน่ะอัญมณีหล่นเกลื่อนน่ะจะบอกให้
ตัวแดงกับตัวนี้เหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่เข้าไปข้างหน้าแล้วเดี๋ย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 ว
โอ้ยฮีโร่เฮลิคอปเตอร์เต็มไปหมดเลยปึ้งนี่เรียบร้อยเรียบร้อยไหม
เดี๋ยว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 
เรียบร้อยไหม ตึ้งนี่จัดการนี่
เดี๋ยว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 นี่นี่
นี่
นี่พี่เอกจะวิ่งตามวิ่งตาม
นี่ อืม อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ต้องมีการปาดหน้ากันเกิดขึ้น
นี่มีคนตายมีคนตายนี่เราเจอแล้วเราเจอแล้วเราเจอแล้วเราเจอเหยื่อ
พี่เอกเห็นมิสซิลิอยู่ข้างหน้าแล้ว
เราเจอเหยื่อ เราเจอเหยื่อ เราเจอเอ้ยโอ้ยเราไปชนเขาเอง
เฮ้ยเกือบไปเกือบไป
เราไปชนตูดเขาเองโถ่เอ้ย
ขอบคุณนะครับ พี่เอกขอตัวพี่ฝนที่ตายแล้วเอามาใช้ประโยชน์หน่อยนะ
โถ่ โอ้ย ไหนเนี่ยไหนเนี่ยไหนเนี่ย
ฮึบ
หาก่อนหาก่อนนี่นี่มีมาใหม่ตึงตัดหน้าเลย
ตัดหน้าตัดหน้าตัดหน้า พี่เอกกำลังตัดหน้า
นี่
เฮ้ย
ตึง
เฮ้ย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 โอ้ย
นี่ตึง นี่
ทำไมโดนกินน่ะ อะไรเนี่ย
ตึงนี่นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หลายตึงเลยเมื่อกี้อยู่กันเพียบ
เดี๋ยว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 
ไงโอบันได
โดนคนอื่นกินหรอก
อะไรเมื่อกี้เห็นชัดๆเลยเมื่อกี้มิสลีเขาตัดกลางตัดกลางเมื่อกี้สามสี่คนอะสามสี่สามสี่ตัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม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 
มีตัวจะกินเรา มีตีตัวจะกินเรา <laughs> เป็นไง
โอ้ย
เฮ้ยเอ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 ้ยมีตัวจะกินเรามีตัวจะกินเรามีเอ้ยทำไมโดนกินน่ะ
เฮ้ยโหเซ็งเลย เฮ้ย
มันต้องตัดหน้าไม่ใช่ทำไมโดนตัดข้างหลังแล้วโดนกินนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยววนเก็บของนี้ก่อน
เอาไอ้ตัวใหญ่ก่อนนี่เรามีโอ้โหอันนี้แตงโมหัวแตงโม โอระบลักแตงโม <laughs> โอ้ยไม่เอ้ยหัวแตงโม เฮ้ยเราขอหัวแตงโมได้ไหม ไม่เรากระโดดไปอืมกระโดดไปจะไปตัดหน้าไม่ถึง นี่โอบาไนเหรอโอบาไนเหรอเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นเห็นเห็นอบเอ้ยเฉียวไปหน่อยเดียว
ใครจะไปอยู่ให้กินเฮ้ยตัวใหญ่มากเลยหัวแตงโม
เฉียวไปหน่อยเดียวโอ้ยตัวใหญ่มากเลยอะโอบาลักแตงโมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งตีคู่อยู่ดีๆวิ่งตีคู่อยู่ดีๆเฮ้ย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 เขาอ้อมทางนู้น
เออวิ่งตีคู่วิ่งตีคู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉียวเฉียว
เฮ้ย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 โอ้ยตัวแดงโผล่มาจากไหน อย่างมั่วเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ตามตามเราต้องตาม
ตามอย่างนี้ต้องตามอย่างนี้ต้องตาม ตามตามโอบันไดไว้นี่แหละ
ตามมาดิ
ตาม ตามไปไหนแล้วไปไหนแล้วนู่นนู่นนู่น โหเราตัวเล็กแล้วอะเรากระโดดมากแล้วเราตัวเล็กอะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเรากระโดดไม่พ้นน่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เออกระโดดไม่พ้นกัน
แสดงว่า
เสียพลัง
ไปชนใครมาเนี่ย
ชนเมื่อกี้แหละโอบารักแตงโมนั่นแหละ
เรียบร้อยพี่เอกขอเก็บไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ยป่วนป่วนป่วนยาป่วนจะมาตัดหน้าพี่เอก ยาป่วน
โอบารักแตงโม นี่ตัดหน้าเราเหรอจะตัดหน้าเราเหรอไม่มีทางสลอก
เฮ้ยนี่
ไม่มีทางสลอกนี
เราต้องแบบตัดหน้ากันกลางอากาศ
่กินซะ กินซะ อืมเกือบไปเกือบไปเกือบไปอืมมีการหลบมีการหลบอย่างนี้มีการหลบมีการหลบหรอหลบหรอหลบหรอหลบเราหรอจะกินเราหรอจะกินเราหรอไม่มีทาง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอืมไม่โดนไม่โดนเรียบร้อยเรียบร้อย
อืมเราขอกินหน่อยเราขอกินเรียบเราก็จะจะจะ
<laughs>
จะจะ
เอ้ยอะไรกัน
เฮ้ยอะไรตีนี่
นี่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 
นี่นี่ตี ตี นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง
ไงวนเป็นเลขแปด
เป็นไงเราไงเรานี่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 พิงเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใครอะใครอะสีชมพู
เอ้ยนะไม่ยอมอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่สละชีพให้เรา
ตัวเราเหลือแบบ เล็กเลยอ่ะดูดิดูมิสซิลีนี่มีคนทำร้ายมิสซิลีอีกแล้วอ่ะเราแพ้เขาทุกทีเลยเนี่ย
ชนเองแท้ๆป่วนป่วนทำไมป่วนไม่โดน
เอ้ย
ทำไมป่วนไม่โดนแล้วก็พี่เอกคิวใครได้ไม่รู้หนึ่งคน
โหตอนนี้พี่เอกขึ้นอันดับหนึ่งเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะ
<laughs> อย่า อย่าเอ้ย
โหโอบันไดสุดยอด ยอดมาก
โอ้โหเราอุตส่าห์หักหลบ
เราไม่ติดฝุ่นแล้วอ่ะตอนนี้
ตอนนี้พี่เอกหายไปแล้ว
หายไปแล้ว ต้องเก็บของแล้วอย่างนี้ต้องเก็บของอย่างนี้ต้องรีบเก็บของ
นี่ แรกๆต้องเอาเสาไฟก่อน เอาเสาไฟแล้วเพื่อน
เราต้องเก็บเก็บนี่ก่อนอัญมณีก่อน
เฮ้ยมีใครมาโปรยอัญมณีไม่รู้ตรงนี้เต็มเลย
เก็บอัญมณีก่อนสลิดสลิดเก็บอัญมณีก่อนเออมันมันจริงอ่ะมันจัดเลยอ่ะเออมันมัน
มามา เฮ้ยพี่เห็นโบนัสแล้ว
เฮ้ยเราขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เราขึ้นมาแล้วได้อยู่เก็บรอบๆเมืองนี่แหละ
พี่เห็นโบนัสแล้ว
เรามาเก็บรอบๆเมืองอสูรน้อยอสูรน้อยเราไปช่วยกันช่วยเก็บ อสูรหนอนน้อย พี่ฝนลืมจอร์จไปแล้วเหรอทำไมจอร์จไม่มีบทเลยล่ะเอาจอร์จแกยังอยู่เหรอ <laughs> นึกว่าแกกลับบ้านไปแล้วเนี่ย
โบนัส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 
เฮ้ยอันนี้
โบนัสโบนัสยาโบนัสโบนัส
ตัวใหญ่มากอันนี้ตัวใหญ่มาก
โอ้โบนัส โบนัสกระโดดหนีพี่เอกไปแล้ว
เฮ้ยเราขึ้นมาแล้ว
เอ้ยพี่เอกโดนโบนัสกินอ่ะ
เราขึ้นมาแล้วเฮ้ย
โหเซ็งเลย
เฮ้ยเราอ้อมก่อน อ้อมก่อนเมื่อกี้เราเห็นอยู่เห็นอยู่แวบๆอยู่ไหน
เฮ้ยทำไมตรง
หายไปไหนละ
ตรงนี้มีเมล็ดอะไรเกลื่อนเลย
แอบแอบเราแอบ
แสดงว่ามีคนตายตรงนี้เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วพี่เอกเก็บได้แล้ว
มาแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วโอ้โห โอ้โหตัวใหญ่มากอะ
เดี๋ยวก่อนตัวใหญ่ใช่ไหม
เออตัวใหญ่การไปไหนแล้วนู่นอยู่หลังเรา
เฮ้ยปังพี่เอกมาช่วยแล้ว
ตายไหมไม่ตายนี่นี
อ้าวปวน
่ อืม เออทำไมเราเมื่อกี้เราตัดหัวเข้าไปแล้วทำไมแบบไม่ได้อะ
บางทีอาจจะไม่ตรงกันตรงนู้นนะนะ
เออ เราตัดหัวเข้าไปแล้วทำไมแบบเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยโบนัสตัวเบลเลอร์เลยอะ
โอ้โหโอ้โหเฉียวเราไปหน่อยเดียว
โบนัสตัวเบลเลอร์เลยโบนัสเฮ้ยโอ้โหโบนัสหลบอะ
เฉียวเราไปนิดเดียว
โบนัสชิกกระเดวหลบไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ
ตอนนี้เราอยู่อันดับสี่นะจ๊ะอันดับสี่ของเซิร์ฟนะจ๊ะทุกคน
พิง พิงเลยเหรอ
ไม่มาแล้วเก็บของก่อนเก็บของก่อนเฮ้ยโอ้โหนี่ไงป่วนนี่ไงป่วน
ยายา
เราจะกินป่วนดีไหมเราจะกินป่วนดีไหมเรามองไม่เห็น
ยา
<laughs> เฮ้ยเราเก็บอันนี้ได้อัญมณีอันนี้มันไปในเนี่ย สีม่วงอ่ะอัญมณีแบบ หายากแบบแรร์สีม่วง
ไม่ว่ามันจะหายากหาเย็นขนาดไหน พี่เอกก็ต้องกวาดไปให้หมด เรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อน
เฮ้ยตรงนั้นมีคนตาย
เพื่อนเรียบร้อยเพื่อน
ตรงนั้นมีคนตาย ตรงนั้นมีคนตาย
เรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนนี่เราวนเป็นวงกลมแล้วเราออกครับ
ตรงนั้นมีคนตาย ตรงนั้นมีคนตาย
นี่ เออโดดหนีทันอีก อุตส่าห์หักอืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้ว
ใครไม่อยู่หรอ
โอ้ กำลังเลี้ยวเพลินๆเฮ้ยเดี๋ยว พี่เอกเห็นครับฮออยู่ข้างบนนะ
เราแอบมองก่อนดีกว่า
ฮึบ
เฮ้ยตรงนั้นเราเห็นคนเราเห็นผู้คน เราเห็นผู้คนอยู่นี่ไงแตงโมโหแตงโม
พี่เอกตามมาละ
ตามแตงโมมาตอนนี้
เก็บบ้านไปเรื่อยก่อน
นี่เราตามอันดับหนึ่งมาเนี่ยดูดิแตงโมเนี่ยโอ้บลักแตงโมเนี่ย
เหรอ พี่เอกอยู่ที่สอง ฮึบ
ปุ๊บอืมตีคู่กับแตงโมตีคู่แตงโม
ฮึบ เอ้ยทำไมเขาไม่เป็นไรอ่ะ
ตีคู่แตงโม ตีคู่แตงโมเลย ปีเออโดนแตงโมกินไปแล้วพี่เอกเออมิซึริไม่ไหวแล้วล่ะเออขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะนะ
เอ้า
เออมิซึริไม่ไหวแล้วโอวันนายอยู่ไหน
กำลังไปทางนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ตรงน้ำตกแล้ว
น้ำตกไหน <laughs> มันมีต้องมีต้องหลายฝั่ง
อยู่ตรงป้ายชิงแชมเปี้ยนนี้ก็แล้วกัน
ป้ายชิงแชมเปี้ยนคือ
ใช่ ป้ายชิงแชมเปี้ยนตรงนี้แหละโอบาไน
อ๋อป้ายตรงที่เราขายของเหรอ
เออโดนกินอีกแล้วโอบาไนไม่ไหวแล้วนะมิซึริแย่แล้ว
อ่าอุตส่าห์จะไปหา
เออ
เฮ้ยชื่อ
โอเคเอาเป็นว่าเราคงจะหาเจอกันยากแล้วล่ะตอนนี้โอบาไน วันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มิซึริแล้วก็โอบาไนด้วยนะคะจะไปไหนเล่าอุตส่าห์วิ่งตาม
แล้วก็โอเปอร์ไนด้วยนะครับ เอามา
วันนี้ วันนี้กระโดดข้ามหัวไปเห็นเห็น
เอามา
โอ้โหตัวหางยาวมาก
<laughs> หางอยู่หางชี้
หางยาวมากวันนี้เอ้ากินเขา
แล้วเข้ามาใกล้ทำไม <laughs> อุตส่าห์มา
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บายบายจ้าพี่เอกจะไปไล่กินที่หนึ่ง ที่หนึ่งอยู่ไหน